สวัสดีค่ะ สวัสดี เดือนกุมภาพันธ์ วันนี้เรามาปั่นจักรยาน สวัสดีลืมสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ <laughs> เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตอนสิบโมงเช้า เดือนกุมภาพันธ์ เรามาปั่นจักรยานกันจ้ะ ด้วยอากาศที่ห้าองศาจ้ะ ปั่นจักรยานมานะคะ นอนบ้านเพื่อน มือก็จะเย็นเนี่ยนะคะ ปั่นกะ ปั่นจักรยานช่วงหน้าหนาว บรรยากาศดีจ้ะ เดี๋ยวเราจะผ่านแม่น้ำโดเนากันนะจ๊ะ ปั่นจักรยานช่วงหน้าหนาว กันจ้าเพื่อนๆ ตามมาชมบรรยากาศสวยงามกันจ้า ช่วงเดือนกุมภา แดดเริ่มออกแล้ว จักรยานเตรียมพร้อม ลุยกันจ้า ปั่นไปข้างหน้าเลยจ้า หนทางยังอีกยาวไกล ยี่สิบนาทีนะคะ ถ้าไม่จอดแวะ สิบห้านาทีก็ถึงบ้านแล้วจ้า
Dankeschön, Dankeschön.
สัญญาณขอไฟเขียวนะจ๊ะ ขอให้เขียวหน่อยจ้า ช่วงเดือนกุมภานะคะ มาปั่นจักรยาน ด้วยอากาศที่อยู่ที่ห้าองศา เราไปอยู่ตอนที่เมืองไทยเดือนธันวา เออ ขอโทษค่ะ มกราค่ะ กลับมาอยู่ต่างประเทศ ก็จะเงียบเหงาเดียวดาย เหงาเหงาเศร้าเศร้าหนาวหนาว ว้าเหว แบบนี้ละจ้ะ ดูบรรยากาศ แต่เราก็มีความสุขได้จ้ะเพื่อนๆ เราต้องชินกับชีวิตและทุกสถานการณ์นะคะ ที่เมืองไทยเรามีครอบครัว ครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น มีพี่น้อง นั่งทานข้าวด้วยกัน ทำอาหารไปเที่ยวไหนต่อไหนด้วยกัน พอมาอยู่เมืองนี้ เราก็จะต้องบางครั้ง เราก็จะต้องเดี่ยวเดียวดาย แบบนี้นะคะ ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุข อยู่กับสิ่งสภาพแวดล้อม ที่หนาวเย็น ผิดกับบรรยากาศเมืองไทย ที่ร้อนและอบอุ่น พร้อมด้วยวิตามินดีนะคะ จากแสงแดด ส่วนที่นี่ก็จะยังหนาวนะคะ ด้วยอยู่ที่อากาศ เก้าองศา โทษค่ะ ห้าองศา อ๋อ นกกระบินธรรมชาติ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะปั่นจักรยานกลับบ้านนะคะ ด้วยอากาศที่หนาว ต้นไม้ก็แห้งแบบนี้นะคะ อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่ แต่เราก็มีเสื้อผ้าที่อบอุ่นนะคะ พร้อมที่จะลุย ทุกบรรยากาศทุกสถานการณ์ สวัสดีแสงแดด สวัสดีเมืองเยอรมัน แสงแดดของเดือนกุมภาจ้า ยังหนาวอยู่เหมือนเดิมค่ะ แวะดูเป็ดน้อยว่ายน้ำอีกแล้วจ้ะ อากาศหนาวเย็น มือก็เริ่มจะเย็นมากปั่นจักรยานโดยที่ไม่มีถุงมือนะคะ จะขอพัก แสงแดด เราให้แสงแดดออกมา จ้ะ เล่นเอามือชาเหมือนกันนะคะ เราพักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้จะมีแดด ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกที่ปั่นจักรยาน ในช่วงฤดูหนาว ช่วงตอนเย็นก็แสงแดด แสงแดดที่ ไอแดดช่วงตอน ตอนกลางวัน ปั่นตอนเย็นก็ยังไม่มือจะไม่เย็นเท่าไหร่นะคะ แต่พอตอนเช้าแสงแดดเขาเพิ่งจะขึ้นมา ด้วยอุณหภูมิที่ห้าองศา เราต้องพึ่งถุงมือนะคะ ช่วงเช้าปั่นจักรยานต้องพึ่งถุงมือนะคะ ต้องใส่ถุงมือปั่นจักรยาน เมื่อวานตอนเย็นเราไม่ต้องใช้ถุงมือเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนไอแดดของ ตอนเย็น ตอนกลางวัน ทำให้ตอนเย็นก็ยังอบอุ่นอยู่นะคะ ณ ตอนนี้ก็คือ จอด ใส่ถุงมือนะคะ เพื่อจะปั่น จักรยานต่อไป แสงแดดก็มาน้อยมากเกิน ไม่ใส่ไม่ไหวแล้วจ้ะ หาถุงมือกันก่อนจ้ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจให้ แล้วเจอกันคลิปใหม่ ขอให้ครอบครัวทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนค่ะ